ตกม้าตายกันเยอะเพราะว่ากินเวย์โปรตีนสูงนี่แหละคุณคุณอยากลดน้ำหนักเพิ่มกล้ามอย่าดูแค่ฉลากการตลาดทั้งนั้นสอนวิธีการเลือกเพิ่มกล้ามอัพหุ่นเลือกเวย์โปรตีนยังไงจำ trick นี้ไปถามคนขายได้เลยคุณคุณ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้กเรียมองอยู่กับกรูมุกนะ
สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราพูดเรื่องโปรตีนเวย์สร้างกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็มี trick ในการเลือกมาให้นะคะรวมถึงวันนี้มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวอย่างซึ่งเราคัดมาให้เราด้วยใครจะเลือกซื้อเวย์โปรตีนเพิ่มกล้ามเนื้อลดน้ำหนักใครดูแค่คำว่าโปรตีนสูงบ้างคุณคุณแค่เห็นโปรตีนข้างฉลากก็ซื้อแล้วอันที่จริงไม่ผิดนะแต่มันไม่คุ้มเนอะอธิบายก่อนว่าเวย์โปรตีนเนี่ยมาช่วยลดน้ำหนักได้ไงอย่างแรกเลยเขาไปช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเหมือนเป็นเตาพลังงานเนาะที่มาช่วยในการ burn นะคะข้อสองตัวโปรตีนเองเนี่ยมีความสามารถในการ maintain น้ำหนักตามงานวิจัยอะนะคราวนี้มาดูวิธีการเลือกเวย์โปรตีนกันซึ่งหม่องมีสูตรมาให้ทั้งหมดห้าสูตรนะคะเดี๋ยวจำสูตรนี้ไปถามคนขายได้เลยอย่างแรกโปรตีนต้องสูงซึ่งมันจะต้อง balance กับราคาด้วยนะสมเหตุสมผลนะคะข้อสองสำหรับฝั่งที่อยากจะออกกำลังกายเล่นกล้ามต้องดูที่ค่า บี ซี เอ เอ นะก็ต้องเป็นไปตามงานวิจัย บี ซี เอ เอ เนี่ยเขาจะมีกรดอะมิโนจำเป็นอยู่สามตัวก็คือลิวซีนไอโซลิวซีนแวลีนนะคะงานวิจัยเนี่ยเขาสับแบ่งอัตราส่วนสามตัวนี้ออกมาให้เรานะคะแบ่งเป็นลิวซีนไอโซลิวซีนแล้วก็แวลีนเนี่ยเป็นสี่สิบต่อยี่สิบต่อยี่สิบมิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวนะใครน้ำหนักเท่าไหร่ไปคูณเอาหรือเวลาหมองดูหมองดูที่ฉลากสมมติเขาแจกแจงกรดอะมิโนมาหมองก็จะดูว่าเอ๊ะอัตราส่วนมันคือสองต่อหนึ่งต่อหนึ่งไหมนะคะเวลากินเราก็ไปคำนวณน้ำหนักเราว่าวันหนึ่งเราจะต้องกินกี่ช้อนข้อสามเป็นประเภทของเวย์โปรตีนก็จะบอกความ
Okay.
lean นะว่าเราต้องต้องการ lean ต้องการดูดซึมเร็วมากน้อยแค่ไหนอันนี้มีผลต่อราคาเหมือนกันคุณคุณถ้าเป็นเวย์โปรตีน concentrate เนี่ยเขาจะเป็นเวย์ที่จะยังปนพวกแป้งพวกไขมันคาร์โบไฮเดรตต่างๆอยู่นะคะความ lean ก็จะน้อยหน่อยแต่ราคาก็จะถูกถ้าเป็นเวย์โปรตีน isolate อันนี้ lean ขึ้นมามากกว่าแล้วนะคะแต่มันก็ยังมีพวกคาร์โบไฮเดรตพวกไขมันปนส่วนเวย์โปรตีน hydrolyze ชื่อก็บอกว่า hydrolyze นะคะ hydrolyze เนี่ยจะไม่ได้บอกความ lean นะคุณแต่เขาบอกขนาดโมเลกุลเพราะ hydrolyze มันคือการตัดให้เขาแบบมีขนาดเล็กลงนะคะ hydrolyze ก็จะดูดซึมง่ายต่อไปสูตรข้อที่สี่สำหรับคนที่ออกกำลังกายต้องดูว่าเขามีตัวช่วยนะที่มาช่วยทำให้ออกกำลังกายอึดถึกทนมากขึ้นไหมนะคะอย่างตัวกลูตามีนเนี่ยก็มีผลนะสุดท้ายข้อที่ห้า แบรนด์ไหนมีก็จะได้คะแนนข้อนี้ไปก็คือค่า พี ดี แคส นะคะเป็นค่าที่บอกคุณภาพของโปรตีนนะคือเขาเป็น chemical score ชนิดหนึ่งนะคะคะแนนเยอะสุดจะอยู่ที่หนึ่งนะถ้าแบรนด์ไหนได้หนึ่งแปลว่าคุณภาพของโปรตีนเนี่ยค่อนข้างดีนะคะการปนเปื้อนอะไรอย่างอื่นก็จะน้อย
มุกเสริมนิดนึงนะคะสำหรับคนที่อยากเป็นนักกล้ามแบบอยากเน้นกล้ามจัดๆเลยนะก็ควรจะทานพวกอะลานีนกับโพลีนเนี่ยเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ
วันนี้เราคัดเวย์โปรตีนฉบับอัปเดตมาให้ห้ายี่ห้อด้วยกันเดี๋ยวเริ่มที่ยี่ห้อแรกค่ะจะเป็นตัว CALPLUS FARM นะคุณคุณก็เป็นโปรตีนที่มีกระแสมาแรงในโซเชียลมีเดียนะคะอันนี้รสวานิลานะเขาเคลมว่ามันอิ่มเร็วอิ่มง่ายแต่มันก็เป็นคุณสมบัติของโปรตีนอยู่แล้วที่ถ้าทานให้ถึงมันก็ค่อนข้างจะอิ่มเร็วนะคะมาดูที่ปริมาณโปรตีนนะหนึ่งช้อนซึ่งมีสิบกรัมให้โปรตีน เจ็ดจุดห้า นะคะได้โปรตีนจากสองแหล่งก็คือโปรตีน hydrolyze กับโปรตีน isolate นะก็ค่อนข้าง lean แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ บี ซี เอ เอ อยู่ในอัตราส่วนที่ใช้ได้คุณคุณก็คือ เจ็ดร้อย ต่อ ห้าร้อย ต่อ ห้าร้อย นะคะ น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมต้องกินเท่าไหร่ ก็กิน สาม ช้อนต่อวัน ถ้าคนที่หนัก ห้าสิบ นะ พี ดี แคส ไม่บอกข้างกล่องนะคะ ส่วนสารอื่นๆก็จะมีอาร์จินีนเนี่ยใส่มาเพื่อลดการสลายกล้ามเนื้อช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อมีมิลค์แคลเซียมใส่มาอีกพันมิลลิกรัมนะคะสำหรับคนที่ต้องการแคลเซียมสูตรนี้ก็ช่วยได้บ้าง แบรนด์แนะนำให้ทาน หนึ่งถึงสอง ช้อน ส่วนตัวหมองมองว่า หนึ่งถึงสอง ช้อน ถ้าเป็นสายต้องการแบบเพิ่มกล้ามเนื้อให้เป็นไปตามงานวิจัยไม่พอ อย่างที่บอกว่าถ้าคนหนัก ห้าสิบ ก็ต้องกิน สาม ช้อนไปแล้วนะคะ ข้อดีก็คือปริมาณที่บอกมาค่อนข้างระบุชัดเจน มีการแยกมาให้นะคะ ว่าแต่ละตัวประกอบด้วยอะไรปริมาณเท่าไหร่ เหมาะกับคนที่อยากคุมน้ำหนักแต่ไม่รีบ เพราะอย่างที่บอกว่าโปรตีนมีส่วนช่วยในการคุมน้ำหนักตัวนะคะ หรือว่าคนที่ต้องการเสริมโปรตีนต่อช้อนราคาค่อนข้างถูก แต่ว่าวันหนึ่งก็อาจจะต้องกินเยอะแล้วเพราะรวมๆแล้วมันก็ถูกไหมหรออาจจะไม่ได้ถูกนะ อย่างที่บอกว่าข้อเสียก็คือหนึ่งกระป๋องปริมาณค่อนข้างน้อย แล้วก็วันหนึ่งแบบต้องกินเยอะค่ะ ถ้าทานวันละหนึ่งช้อนนี่ได้สิบวัน แต่ถ้าทานวันละสามช้อนเนี่ยมันก็ต้องลดหลั่นลงมาอีกอะเหลือไม่กี่วันนะคะ หนึ่งกระปุกสองร้อยกรัม สามร้อยกว่าบาทคุณคุณ ต่อไปจะเป็นยี่ห้อ BioVit นะคะ BioVit เนี่ยเป็นเวย์โปรตีนจากอเมริกานะ สูตรที่เอามาเป็นสูตรช็อกโกแลตคุณคุณ คนที่แพ้แลคโตสก็ทานได้นะ เพราะเขาเอาพวกแลคโตสออกไปแล้วนะคะ หนึ่งช้อนเนี่ยมีสี่สิบกรัมนะ พลังงานหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแคลนะคะ ในสี่สิบกรัมเนี่ยมีโปรตีนอยู่จริงสามสิบสี่กรัม ถือว่าเยอะนะคุณ แต่ว่าช้อนก็ใหญ่นะคะ โปรตีนที่ใช้เป็นโปรตีน isolate นะคะ ก็ถือว่า lean พอสมควรเลย บี ซี เอ เอ ไม่ได้แยกมาแต่ละตัวให้นะ แต่ว่า บี ซี เอ รวมปริมาณเยอะเลยค่ะ แปดจุดหก กรัมนะคะ ซึ่งครั้งนี้น้องมุกลองหางานวิจัยมาแล้วพบว่าถ้า บี ซี เอ ที่เขาไม่ได้แยกเป็นอัตราส่วนออกมาให้เรา เป็นปริมาณออกมาให้เราเนี่ย บี ซี เอ รวมที่มีผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหก กรัม
อืม
ที่เราควรจะได้รับต่อวันนะคะ สูตรนี้เกินไปแล้วนะ ถือว่าโอเค ซึ่ง paper นี้นะคุณคุณเขาจะให้อาสาสมัครเนี่ยไปอดอาหารหนึ่งคืน แล้วก็ค่อยมารับอาหารแบบพลังงานสูง จากนั้นก็ไปเข้าสู่ขบวนการออกกำลังกายประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ทีมวิจัยก็จะเก็บผลเลือดทันทีนะ ก็คือหลังออกกำลังกายไม่เกิน ห้า นาทีเนี่ยค่ะ รวมถึงจะมีการตรวจกล้ามเนื้อก่อน ถึงจะมาดื่มเป็นเครื่องดื่มซึ่งมีโปรตีนผสมอยู่ในทดสอบได้นะคะ คราวนี้เขาเอาชิ้นเนื้อไปตรวจคุณคุณหลังจากดื่มไปแล้วหนึ่งแล้วก็สี่ชั่วโมงค่ะ ทำการทดลองแบบนี้อยู่สามสัปดาห์นะคะ ผลก็พบว่าการดื่มโปรตีนที่มีส่วนผสมของ บี ซี เอ ห้าจุดหก กรัมเนี่ยมันสามารถช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมาได้ สำหรับสูตรนี้ก็จะมีกลูตามิกอยู่ ห้าจุดเจ็ด กรัมนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อ แล้วก็มีฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะเหมือนมาช่วยพวกเรื่องระบบขับถ่าย ส่วน พี ดี แคส ไม่บอกอีกแล้วคุณคุณ พอดีเหมาะกับสายออกกำลังกายที่เน้นอยากเพิ่มกล้ามเนื้อเลยสูตรนี้นะคะ บี ซี เอ เยอะ สำหรับคนลดน้ำหนักก็ทานได้เพราะค่อนข้าง lean แต่ข้อเสียนะคะ เขาไม่ได้แสดงปริมาณกรดอะมิโนให้เราเห็นนะว่าทุกตัวกรดอะมิโนเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ฝากไปถึงแบรนด์ด้วยว่าเวลาทำโปรตีนผู้บริโภคอยากจะเห็นก็คือเขาอยากจะเห็นว่ากรดอะมิโนอ่ะใส่มาเท่าไหร่แต่ละตัวถูกไหม นะคะ อันนี้แบรนด์ต้องพิจารณานะคะหนึ่งกระปุกจะกินได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม ช้อนเนอะราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ถือว่าราคาดี ต่อไปยี่ห้อที่ สาม ก็จะเป็นแบมนะคะ แบมนี่เป็นสูตรดังอยู่แล้ว แล้วก็หม่องเคยรีวิวไปแล้วด้วย หลายคนบอกรสชาติอร่อยทานง่าย ส่วนตัวหม่องก็ว่าเขาทานง่ายค่ะ แล้วก็เขาก็โชว์เลยว่าเป็น no amino sparkling นะ คราวนี้มาดูที่ปริมาณโปรตีนนะคะ โปรตีน หนึ่ง ช้อนเนี่ยมีโปรตีนทั้งหมด ยี่สิบห้า กรัม ก็คือ หนึ่ง ช้อน สามสิบหก กรัม ใกล้เคียงกับสูตร BioVit นะ แต่โปรตีนน้อยกว่าเยอะนะคะ โปรตีนใส่มา mix ทั้ง สาม แบบเลยคุณ แต่ถ้าคนที่เป็นสายเน้นอยากลดน้ำหนักอะสูตรนี้มันจะไม่ค่อย lean เท่ากับสูตรเมื่อสักครู่นะคะ บี ซี เอ เอ ให้มา ห้า กรัมนะคะ ก็ใกล้เคียงกับงานวิจัย น้อยกว่างานวิจัยไปน้อยหนึ่งนะคะ กรดอะมิโนมีครบ สิบแปด ชนิด มีกลูตามีนมาด้วย สี่ กรัม พี ดี แคส เองไม่ได้บอกข้างกล่องแต่บอก amino sparkling มานะ แปลว่าอันนี้โอเคนะคะ ถือว่าดีเหมาะสำหรับสายที่อยากได้โปรตีนออกกำลังกายเพิ่มกล้าม อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ บี ซี เอ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี แต่นั่นแหละ ข้อเสียคือ Nutrition Fact ไม่ได้บอกละเอียดนะคะ หม่องรณรงค์สำหรับแบรนด์ที่ทำโปรตีนนะบอกออกมาเลยนะคะ ว่ากรดอะมิโนมีเท่าไหร่นะ แบบใสๆกันไปเลยเนอะหนึ่งถังเนี่ยมีทั้งหมด ห้า ปอนด์นะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทนะคะ ราคาก็ถือว่าโอเคไม่แรงค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว Optimum Nutrition เนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยพี่หมอเคยรีวิวไปแล้วเป็นตัวของอเมริกา
อืม
ซึ่ง หนึ่ง ช้อนเนี่ยให้พลังงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลเองนะ ปริมาณโปรตีนนะคะหนึ่งช้อน ยี่สิบสี่ กรัม มีโปรตีนรวมกัน สาม แบบเลย ซึ่งสำหรับคนที่ลดน้ำหนักเนี่ยอาจจะต้องระวังเพราะยังมีไขมันปนอยู่ ค่า บี ซี เอ เอ ห้าจุดห้า กรัมค่ะ ก็อาจจะน้อยกว่างานวิจัยนิดนึง ส่วนกรดอะมิโนเนี่ยก็จะมีครบ สิบแปด ชนิดเลย แล้วก็มีกลูตามีน สี่ กรัม ส่วนค่า พี ดี แคส ค่ะไม่บอกข้างกล่องเนาะ สูตรนี้เนี่ยก็จะมีอาร์จินีนด้วยค่ะมาช่วยในการสร้างกล้ามบิวกล้ามนะ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกปริมาณมาเนอะ
มองมองว่า Optimum สูตรเนี่ยใกล้เคียงกับแบมสูตรเมื่อกี้เลยนะ แต่เดี๋ยวเรามาลุ้นที่ราคากัน
ข้อดีเนี่ยค่ะก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็ บี ซี เอ สูตรนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูง ข้อเสียเนี่ยค่ะด้วยความที่มีนมผสมมาด้วยคนที่แพ้แลคโตสเนี่ยก็อาจจะไม่แนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักเนี่ยค่ะก็ไม่ค่อยลีนเท่าไหร่เนาะก็ลองไปเลือกสูตรอื่นดู แล้วก็สูตรนี้เนี่ยไม่ได้แสดงกรดอะมิโนมาอีกแล้ว
อันนี้เป็นแทบทุกเจ้าเลยนะ อันนี้ดูที่ราคานะคุณหนึ่งกระปุกก็คำนวณตามเสิร์ฟเขาเองเนี่ยได้ยี่สิบเก้าเสิร์ฟใช่ไหมคะ ตกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท ถ้าดูที่ราคาเสิร์ฟอะ Optimum เหมือนจะถูกกว่าแบมใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเรามาคำนวณราคาต่อเสิร์ฟแล้วเนี่ย
อืม
จริงๆตัวแบมถูกกว่า
แบม ก็ตัวสุดท้ายค่ะ Mountain Rock Whey เนาะตัวนี้ได้รางวัล สี่ รางวัลระดับโลกเลย ก็ตัวนี้นะคะเขาได้เครื่องหมายฮาลาลนะ คนที่เป็นมุสลิมก็สามารถทานได้ ตัวนี้ หนึ่ง เสิร์ฟพลังงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ ปริมาณโปรตีนอยู่ที่ สิบหกจุดห้า กรัมต่อช้อน ยี่สิบ กรัม บี ซี เอ เอ ค่ะ เจ็ดจุดห้า กรัม ก็จัดว่าสูงเลย แล้วก็สูตรนี้ใส่กลูตามีนมาด้วย แล้วก็มี แอลคาร์นิทีนมาด้วยช่วยในการเผาผลาญเนาะ ส่วนสูตรนี้อีกแล้วก็คือไม่มีค่า พี ดี แคส มาระบุข้างกล่อง สูตรนี้ค่ะเขาใส่สารอื่นๆมาเป็นกิมมิคด้วยเนาะ อย่างเช่นสารแคเทชิน คอร์ดิเซปซิน หรือว่ากินเซโนไซด์ข้อดีเลยเนี่ยก็สำหรับคนที่อยากเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็อยากคนที่ดูแลสุขภาพโดยองค์รวมค่ะ
เพราะว่ามันจะมีพวกสารที่เป็นกิมมิคมาด้วยเนอะ
อืมใช่ ข้อเสียก็คือสูตรนี้ไม่แสดงตารางกรดอะมิโนมาข้างกล่องเช่นกัน
อีกเช่นเคย
ตัวนี้ค่ะ หนึ่งถุง หนึ่งจุดห้า ปอนด์ราคา เก้าร้อยเก้าสิบบาท
หม่องกับน้ำมุกแยกมาให้เรียบร้อยนะคะ ใครที่ทานเวย์โปรตีนอยู่เนาะก็ไปเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองเนาะหรือว่าใครอยากให้เช็คสูตรเวย์โปรตีนสูตรไหนอย่าลืมส่งมานะคะ ใครที่ทานยี่ห้อไหนอยู่แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันด้วยเนาะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่องGURUCHECKวันนี้เราสองคนไปแล้
บ๊ายบาย
ว สวัสดีค่ะ